เตะเพื่อนเตะอะไรไก่
ตรง
สวัสดีครับทุกคน กราฟิกมัน ไปแล้ว มีใครดูอยู่บ้างเนี่ย มาเดี๋ยวพ่อก็เอง
พอฝึกหน่อยแล้ว
โอเค
นั่งดีๆนั่งตรง
เดี๋ยวหาของเข้ามาใหม่อะไรเข้ามาใหม่อ่ะ โอ้ย
นั่งดีๆนั่งดีๆ
อะไรวะ เอ๊ะ ช่วงนี้นะช่วงนี้นะ อย่างนี้นะ ไอ้น้องครับ เอ้ยไม่ใช่พี่ๆนี่หว่า เอ้าปิดไหมอ่ะ
อะไร
เมาส์ปิดไง
control
control อยู่ไหนวะ
เนี่ย
นี่เหรอ
ไม่ใช่
อุ้ยเจอกล้ามท้องครับน้องๆกล้ามท้องกล้ามท้องยังโหด
จะมันน้องๆกับใคร
เอ้าพี่ ช่วย เราต้องหลบอยู่หลังนี้นะครับพี่ๆ โดนช้อนแกงว่ะเอ้ย ไอพี่ตอนนี้เขายิงกันแล้วนะครับ ตัวนี้สวนครับสวนไม่แตก อะไรครับเนี่ยไม่แตกโอ้โห บทจะจัดเลยครับเนี่ยโอ้ยเฮ้ย ยิงครับไอ้แตกครับ พี่ๆสวัสดีพี่ๆทุกเอ้ยสวัสดีพี่เอ้ยถูกแล้วถูกแล้วสวัสดีพี่ๆทุกคนที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับ พิมพ์ได้นะครับพิมพ์มาเลย
เล่นไปน้องเพน
มาทำไมมาทำไมเบาๆเบาๆอย่าพูดอย่าพูด พี่เล่นอยู่
เอาไปนอนกันเด้อ
ไปดิ
ตอนแล้วเนี่ย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว อัดแต่ตัวอัดแต่ตัวไม่เคยอัดหัว ไม่เคยอัดหัว ใส่ตัวครับใส่ตัวใส่ตัว เอ้า ปั๊มยาปอบ ปั๊มยาก่อนทุกคน อุ้ยก็ดาวหนึ่งแล้วทุกคน ดาวหนึ่งครับ ชนะ
แม่ถามทำไมยังไม่นอน บอกแม่ที่ทำไมยังไม่นอน
ขี้เกียจขอเล่นเกมสองตา ขอเล่นเกมสองตาแค่สองตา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  เราช่วยเราก่อนนะมาหน่อยไอ้
เล่นดีๆเล่นดีๆ
ดีอยู่เนี่ย ดีสุดชีวิตแล้ว ปรับกล้องแค่นี้ก็พอแล้วไหม เอ้ยร้อนวะ ยา มาดีน้องๆบอกได้เลยขอมาสับยิงอะครับน้องๆสับยิงเลยเดี๋ยวอัดแต่ตัวไม่เคยอัดหัว โอ้ยหัวแตก โอ้ น้องหัวแตก ดูหัวแตกโคตรบอลเลยอ่ะ อย่างไก่ อ้าวน้องๆพี่จะตาย ผมอยากปรับนะครับน้องๆน้องเพื่อนบุกแล้วว่าครับ ช่วย เพื่อนในระยะไกลนะครับ ไอ้เพื่อนมาให้เราเห็นนี้เราจะได้ช่วย โอ้เกินไปทำเพื่อนเลยอ่ะ ยังไม่ตื่นนั่งชิวกา พี่กายแต่ไม่ได้ ดื้อ กลัวเราจะไม่ เพราะว่าเราไม่มีเงินหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหก เฮ้ยลืมไปนี่ว่าต้องพิมพ์ โอเค เอ้า โอ้สองตัว อีกตัววะ หกตัว น้องไม่ชอบคนเทรนแต่เธอบอกชอบคนเทระบำ ดูให้หน่อยมีใครมาดูบ้าง โอเคดูแล้วแม่พรุ่งนี้มีเรียนเช้า พรุ่งนี้ก็ตื่นอยู่เด็ก เราไม่มีเงินหมื่นมันหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่น อุ้ยยังไงเพื่อน อุ้ยเราตกเพื่อน เรากลัวเราถ้าเราตายอ่ะ เราเล่นในคอม ไปในบ้านในบ้านในบ้าน ดาวสวยใครยิงว่าดาว โอเค กูยังไม่ได้ฆ่าสักคนเลยอ่ะน้องๆไปเล่นตามเลยไปครับน้องๆ Let's go กดอะไรอ่ะ อีเพื่อนยังพูดดี เกิน กล้ามทองก็มา มันเสียมันอ้าวมันจบ
Tay chân đâu hết nào?
หมด โอ้ยไม่มีใครบอกเลยอ่ะก็ดูดิ
ทำไม
ไม่มีคนมาดูเหรอ ไม่มีใครมาดูเลยอ่ะมัน
เดี๋ยวเล่นไปเถอะเล่นไปเถอะ เดี๋ยวค่อย เอาไปอัพลง YouTube
ไป
ตาเดียวพอแล้วนะดึกแล้ว
มาแล้วเหรอ น้องดูสายอัดตัวครับ สายตัวเขาจะใช้ปืนนี้ อันนั้นไม่มีใครนะเลย ไม่มีใครมาดูเลยขนาดพี่เคนไม่มาดู
เขานอนกันแล้วดิเที่ยงคืนนะพอด
อ้าว เอามาใช้ปืนโกอ้าวยังไม่จบกัน โอ้โห ไอ้ยะโอ้เสียวสวย ยิงยิงยิง ยิงยิง ไม่ต้องทำอะไรอะ เนี่ยเต้นรอดิ เนี่ยไม่ทำแล้วก็ชนะ ชนะแบบฟรีๆมันเครียด เนี่ยกูสนใจแล้ววะ เว้ยเราเดี๋ยวมือดิเหนื่อย11,000 12,000 13,000 14,000 15,000 16,000 17,000ไม่ลืมไปนี่ว่าต้องคืนตามไม่ได้หรือแพ้ มีใครรู้บ้างว่า1วันมีเอ้ยไม่ใช่ เช้าถึงเย็นมีกี่ ชั่วโมง ใครรู้บ้าง11,000 12,000 13,000 14,000 15,000 มาดีครับ ยุมพี่ขอโทษมันหนึ่งอ้าว มันอยู่ฐานรอให้เราบุกอ่ะ หลังวันหลัง อุ้ยใครฆ่าวะ เอายาก่อน
เล่นจัดอันดับหรือธรรมดาเนี่ย
ธรรมดา
โอ้มันก็มีคนที่เก่งกว่าธรรมดาไม่แข่งกัน
ดาวลบไม่ได้หรอก ยังมี เล่นไหมล่ะดาวลบตายห่า เอาไม่ช่วย ยังไงก็เป็นเธอมีคนจะที่อยากเจอ 我们呀，我的和美嘛，为什么我追波？我学会我睡么么。อุ้ยอุ้ยมาผิดเอ้ย 我没也做一个没。มาแล้ว เอ้ยตอนนี้จบได้ FreeFire ดีกว่า เออลืมไป ทำไมตัว เหนื่อย ลืมตามพี่น้องหมูเป๋ ผมทำวอบีงอ นั่นแหละแบงกูไปใช้ มีแค่นี้พอ แล้ว SKS กระสบี นี่ ไม่มีใครสักคนเลย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
First blood.
วันนี้มีครับ วันนี้มีอยู่ไหนหรอ
ยิงมันนี้นะมันนอนอยู่นะ
Double kill.
อย่า เดี๋ยวค่อยมาดูค่อยมาได้ stop ดิ stop
บ๊ายบายครับน้องๆเอ้ยบ๊ายบายครับพี่ๆกับน้องๆทุก คน
stop stop no ไป
กดเด้